เห็นผมแบบนี้บอกได้เลยนะคะทำยากมากค่ะ วันนี้นะคะลูกค้าจะมายืดโคนดัดปลายวอลลุ่มพร้อมทำสีนะคะ คุณลูกค้าท่านนี้เป็นลูกค้าประจำนะคะ ดัดวอลลุ่มหรือยืดโคนดัดปลายกับที่ร้านเป็นประจำเลยนะคะ กิ๊กนะคะบำรุงเชื่อมพันธะแกนผมนะคะ เติมโปรตีนแม็กนะคะพรีเมียมให้กับเส้นผมลูกค้าก่อนทำเคมีด้วยนะคะ ผมแบบนี้ถ้าช่างไม่ชำนาญห้ามรับทำโดยเด็ดขาดเลยนะคะ วันนี้ลูกค้าจะมายืดโคนดัดปลายลอนเกาหลีนะคะ เราก็จะทำการม้วนลอนใหญ่ๆคล้ายๆนิดนึงนะคะ การยืดหรือการดัดดิจิตอลนะคะ เพื่อนๆหลายคนสงสัยว่าทำแล้วสามารถทำสีได้ไหม สามารถทำสีพร้อมกับการดัดได้นะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพเส้นผมลูกค้านะคะ แล้วก็สีที่ต้องการค่ะ เคสนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องการสีสว่าง ช่างก็เลยลงโทนน้ำตาลหมุนๆให้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วยืดวอลลุ่มลอนเกาหลีนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สวยไหม?